สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ช่อง Mind K Channel รอบหนึ่งนะฮะวันนี้เราจะมา beatbox freestyle นะครับ โอเคฟรีสไตล์แล้ว สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่อง Mind K Channel รอบหนึ่งนะฮะวันนี้เรามีเครื่องมือช่วย beatbox นะครับนั่นก็คือ mouth organ นะครับผมก็ลักษณะของเครื่องตัวนี้นะครับก็คือเป่าเข้าไปในรูนะครับก็จะไล่จากคีย์ต่ำไปคีย์สูงนะครับเป็นอย่างนี้ ก็ถามว่าเอามาใช้ beatbox ได้ไหมใช้ได้นะครับเพราะว่าจังหวะที่เราเป่าออกเราสามารถเป่า beatbox เข้าไปในเครื่องนี้ได้นะครับเช่นผมจะเล่นโน้ต ก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะครับ อันดับแรกนะครับสายรัวนะครับเรามาดูกันว่าถ้าเกิดเราเล่นสายรัวพร้อมกับไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ขอคิดโน้ตกันนะครับ อันดับแรกนะครับก่อนจะเล่นตัวนี้นะครับเราก็ต้องมาดูก่อนว่า beatbox มีเสียงไหนบ้างที่เป่าออกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเสียงแบบเป่าออกเสียงอื่นอาจจะไม่ไม่ติดได้นะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับการที่จะให้มันเกิดเสียงคือต้องเป่าลมเข้าไปค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงนะครับถ้าเป็นลมเบาๆเช่น อ่าลิเบตอย่างนี้นะครับ มันก็จะไม่ติดนะครับ ลมเพราะลมไม่พอนะครับก็คือต้องประมาณแบบว่าเป่าลมออกมาแบบกระแทกแบบเหมือนแบบลมแรงนิดนึงนะครับถ้าเป็นแบบ อะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับก็สำหรับเสียง beatbox ที่เอามาประยุกต์ใช้กับเจ้านี้ได้ก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับอันนี้คือเท่าที่ผมลองเล่นดูนะครับก็จะมีเสียงกระเดื่องนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เสียงที่สองก็จะเป็นเสียงเป่าลมธรรมดาเหมือนเป่ามานะครับ นะก็จะมีอันนี้คือสองเสียงแรกนะครับก็สำหรับเสียงอื่นผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันทำให้เจ้านี่เกิดเสียงได้หรือเปล่าก็เจ้าเครื่องนี้นะครับสามารถเป่าออกนะครับหรือดูดเข้าก็ได้นะครับอย่างนี้นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่ามีเสียงไหนติดบ้างนะครับ ก่อนที่จะเล่นนะครับ ก็สลับลิปโลนะครับ ไม่ค่อยติดนะครับ เคสแนได้อยู่นะครับ ต้องเอาปากไปใกล้ๆแล้วก็เคสแนนะครับ โอเค เรามาเริ่ม beatbox พร้อมกับเจ้า mouth organ กันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสายรัวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสายเบสนะครับ <coughs> สายเบสก็จะเล่นเป็น ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ beatbox mouth organ นะครับก็ทำได้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ไปฝึกเล่นเจ้านี้เลยนะครับผมถ้าเกิดอยากให้ฝึกเล่นเจ้านี้ก็เดี๋ยวลองไปหาคลิปดูหรือว่าโน้ตอื่นที่ทำได้ดูนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ